ฮะ
กูจะให้มึงพูดอีกทีหนึ่ง หืม
อะไรลุง
เนี่ยหน้ากากขาวเนี่ยแต่งตัวเหมือนมึงเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ยังไม่ให้ พี่ยังไม่ให้บอกว่า
มึงว่าไงดีเนี่ย
ใครส่งเงินมาเมื่อไหร่
อ๋อ
ไม่ไม่ให้บอกว่าใครส่งเท่าไหร่ด้วย
เอาแบบซีเรียสหรือแบบ
ใครที่ใครที่ใครที่ส่งเงินไม่ต้องบอกนะว่าส่งเท่าไหร่อะไรยังไง
อ่า
แต่แล้วแต่มีข้อแรก
ซีเรียสไหม คือ
มึงต้องล่าญาติทุกคนทั้งหมดให้กู
เฮ้ยลุงมันจะ
ถ้ารักษาสิทธิ์ของตัวเองก็คือ
มันจะพิเศษไปหรือเปล่าเดี๋ยวจะหาว่าเป็นบัตรลูกรักหรือเปล่า
มึงก็ส่งแบบไม่บอกเพื่อนอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนมันอาจจะส่งมากกว่ามึงก็ได้
ผมเป็นคนนึงมี อะไรได้อย่างเงี้ย
เพื่อให้มึงแบบว่ามอง
จะเอาหรือเปล่าอ่ะก็แลกกับการทำงานไงแต่ว่ามึง
เอาดิเอาดิรออะไรเอาดิ
มึงมึงต้องจบโล
แล้วก็
ทั้งหมดเลยนะ
เอาเอาเอา
จะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ
เอาฆ่าหมดเลยตายหาหมดเลยเอา
นั่นแหละ นอกจากส่งเงินนอกจากส่งของแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเอาเอา
งั้นมึงก็จบโลเพื่อนสนิทของผู้หญิงคนนี้ให้กูก่อน
สิ่งที่พวกมึงจะต้องทำก็คือ ต้องทำให้ดีกว่าคนอื่นข้างนอก
จบโลเพื่อนสนิท
จนเขาไม่อยากจะรับใครเข้ามาเพิ่มอ่ะเพราะว่าที่นี่ดีที่สุดแล้วอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้ให้กูก่อน ใครอ่ะ
มันมีคนหนึ่งอ่ะที่คอยช่วยเขาตลอดอ่ะ
ถ้าพวกมึงทำไม่ได้มันก็มีคนที่จะมาแทนพวกมึงตลอด
เริ่มยากแล้วไอ้เหี้ย
อยู่แล้ว ฉะนั้นอย่ามองว่า
พอจะมีทางอื่นบ้างไหม
แค่พ่อพัง
ไม่มีทางนี้ทางเดียวไม่มีให้เลือกเลย ไม่มีช้อยให้เลือก
เฮ้ยแต่แป๊บนึงนะลุงเราผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขานะ อันนี้พูดซีเรียส ผมผมเปิดอกเลยคุยกันลูกผู้ชายเลย
ไม่อยากไอ้นี่เวลาก็บอกนี่ไงแลกงานไงเอาไหม งั้นเดี๋ยวกูจัดการเอง ตอนนี้กำลังลูปหน้าโรงพยาบาลอยู่จะไม่ให้เขาทำเหี้ยอะไรเลยอะในเมืองเนี้ย
คือตอนเนี้ยผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขาไงไม่ได้เป็นแฟนด้วย
อ่ะก็แล้วแต่มึง กูจะได้ให้บิลลี่บิลลี่มันทำกูให้คนอื่นทำก็ได้ไม่จำเป็นต้องมึงไง แต่แค่มีข้อเสนอให้มึงทำไม่เฉย
ผมจะพูดความจริงกับลุงนะ ผมรักลุงละผมรักใครไม่ได้แล้ว แต่ว่า จะแต่งงานกับลุงอะถ้าผมไม่แต่งงานกับลุงผมก็ไม่แต่งงานกับใครแค่นั้นแหละ
ผมเดี๋ยวผมลองโพสต์ใน
ฆ่าเถอะฆ่าเลย
เราเราเอาไปหาสถานที่ก่อนนะพี่
บอกบิลลี่ด้วยว่าเอาหลุมนี้เดี๋ยวโลเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ผมไปเลือกมาให้แล้ว
บอกว่าบ๊อบ
Eat Loving Memory นี่
ยืมยืมหน้าบ้านได้ไหมครับหรือไม่ได้พี่
เดี๋ยวผมส่งให้ลุงเอาหลุมนี้นะ
กดดังเหรอพี่
ว่าอะไร
อ่ะส่งไปละ ฆ่าเถอะ ฆ่าเลย
ไปถ่ายรูปมาตอนไหน
เมื่อวานผมรู้อยู่แล้วว่าผมจะต้องโดนเรื่องนี้แน่ๆผมก็เลย
ร้านบนธนาคารใหญ่
แสดงความเป็นสุภาพบุรุษนิดหน่อยโดยการที่ไปเลือก
กระลาดกระลาดกระลาดเอ่อฟ้าเหรอพี่แต่สีฟ้าเหรอ
หลุมที่ ฮวงจุ้ยดีที่สุด คนจีนเขาบอกว่าข้างหลังมีเขาข้างหน้ามีแม่น้ำจะดี
อือหือ
อ๋ออ๋อ
ใช่เขาจะไม่เฮี้ยน
ไอ้ตรงที่เป็นรูปคล้ายๆรูปเอ่อสีฟ้าป่ะพี่ที่ใกล้คล้ายรูป
จะเอาไงอุตส่าห์ให้โอกาสแล้วนะ
ผมก็ เอา
ไอ้พูดอีกรอบให้โอกาสแล้วนะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวมีทางเลือกให้ก็ได้อะแค่จบโลเนี่ยของพวกนี้ก็พอแล้วเอาเปล่า
ก็เนี่ยแหละ จบโลใคร
เนี่ยคนในแก๊งเนี่ยไม่ใช่หมายถึงครอบครัวคนในแก๊งเนี่ย
เอางั้นเอางั้นเอาเพราะมันเป็นกฎเราอยู่แล้วผมมันไม่ได้เป็นแฟนกับเขาไงแต่คนในแก๊งมันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งหลังเบื้องหลังลุงไงอันนี้ผมก็จัดการให้ได้เพราะมันเป็นกฎแก๊งเราแต่ของผมยังไม่ถึงขั้นนั้น ผมฆ่าได้อยู่แล้วผมให้ลุงฆ่าได้อยู่แล้วคนเนี้ย เพราะว่าผมมารักลุง ก็บอกแล้วผมจะแต่งงานกับลุง แอบแซบกันสองคนอะ แต่แต่แต่พวกข้างหลังเนี่ยมีแน่มีตัวแน่ผมบอกเลยมีตัวแน่และลึกซึ้งด้วย คอสายด้วยผมพูดเลย
ใครอ่ะ
ขึ้น แต่ต้องสืบก่อน แต่มีแน่
อ่าฮะ งั้นผู้หญิงนี้กูก็หลุมเหมือนเดิมแต่แค่มึงทำงานให้กูเนาะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
อ่าถูกต้อง
อ่ะ งั้นเดี๋ยวกูก็จัดการพวกนี้เองเนาะ แล้วมึงก็ไปช่วยกูคนในแก๊งเนาะ
ได้ ได้
อ่า โอเค งั้นก็เริ่มจากลูกไอ้เชี่ยตีก่อนเลย มึงอ่ะ
โอเคได้ เอาว่าโหรู้เลยคนนี้รู้ลึกเลยฟาใจ
ได้เฮียบ๊อบด้วย
หนึ่งเลมเลมโอ้ไอ้นี่ตัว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 เอาแต่ตัวท็อปเลย พี พี เจ เจ นี่ แต่ละคนเข้าใจเลือกสุด
มันจะมันจะรู้เหรอพี่ไอ้พวกแก๊งใหม่ๆมันจะรู้ว่า
อ่าโอเค
ๆสองข้างนอกด้วย
เราจะตรงนั้นเหรอ
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวผมจัดการเอง
โอเคข้อเสนอมึงไม่รับเนาะหมายถึงผู้หญิงมึงอ่ะก็เหมือนเดิมเนาะ
เออฆ่า
ได้
เออฆ่าไปเลยฆ่าไปเลย
โอเค
ฆ่าไปเลยฆ่าไปเลย
ไปไปอะไรไหมพี่ผมไม่มีรถอะ
โอเค
ที่พี่ที่ผมไม่รู้ทหารที่อะพี่
แล้วมึงจะโดนเอซับได้กระทืบอยู่ไหมเนี่ยหวัง
ไม่ไม่โดนหรอครับลุงเมื่อกี้ผมเพิ่งไปถ่ายเงินแก๊งสปาร์คเลียเอฟดีมาได้ลุง
อ้าวทำไมเขาไม่กระทืบมึงแล้วอ่ะ
ผม ผมก็ขู่ไปนิดหน่อยใช้จิตวิทยาลุงมันไว้มันก็ยอมจ่ายผมมาคนละห้าล้านกับสองล้านนะลุง
เฮียแจ็คพาไปเหรอ
เออไม่ครับผมผมไปทีซีก่อนนั่นนี่ครับแล้วผมก็เรียกพี่แจ็คมามาฟังเฉยๆครับพี่แจ็คไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่าฮะ
ผมก็เล่นจิตวิทยามาลุงก็แบบผมก็อารมณ์แบบ
โตด้วยตัวเองเลย
feel แบบว่าเดี๋ยวกูเข้าแก๊งเมื่อไหร่ก็มึงจะเคลียร์ตรงนี้เลยหรือว่า
ตายยังเซิร์ฟตายยัง
อืม
ยังยัง
มึงรอกูเข้าแก๊งก่อนอ่ะผมก็มโน
อืม
ยังต้องไปฆ่าก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฆ่าแน่เดี๋ยวฆ่าแน่
ไปงั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปเดินเรื่องอะไรก่อนนะครับลุง
ไม่ต้องไม่ต้องห่วงพี่ ฆ่าแน่ กูฆ่าอยู่แล้วเออกูฆ่าอยู่แล้ว
ขอต้อนรับน้องใหม่
เฮ้ยพี่ผมซีเรียสผมเครียดไม่ได้ นั่นแหละ
ป่ะป่ะ
ผมมีแค่
พี่จุกพี่
เต๋
สองทาง
จุกไปดิพี่